การเลี้ยงแพะแกะ เลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากอำเภอเมืองชัยภูมิ วันนี้ทางชีลองฟาร์มขอออกตัวก่อนนะครับ ว่าทางเราไม่ใช่ปศุสัตว์ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ไม่ใช่คุณหมอครับ แค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชม และเกษตรกรได้พอเรียนรู้ แล้วก็รักษาแพะแกะเบื้องต้น และวิธีการสังเกตแพะแกะป่วยเบื้องต้น แล้วก็มาย่อยเล่าสู่กันฟังครับ คลิปนี้นะครับ มีคนคอมเมนต์ถามมาเยอะเลยครับว่า การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้นเลี้ยงยากไหม การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก ส่วนมากนะครับ ทุกฟาร์มทุกคอกครับ จะบอกว่า เลี้ยงยากครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ ก็ไปสอบถามเลยครับว่า ฟาร์มไหนคอกไหนที่ไม่เคยมีแพะตายมีไหม ฟาร์มไหนที่ไม่เคยมีแพะแกะตายมีบ้างไหม คำตอบที่ได้ก็คือครับ ทุกฟาร์มนะครับ ต้องมีแพะหรือว่าแกะตาย ไม่ว่าตายตั้งแต่เล็กตั้งแต่เด็ก หรือว่าตายตอนโต ก็มีทั้งนั้นแหละครับ แล้วถามว่าการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก ก็ตอบเลยครับว่าเลี้ยงยากครับ แล้วเลี้ยงยากยังไงบางคนก็คอมเมนต์ว่าแพะแกะเลี้ยงง่าย ง่ายในที่นี้ก็คือ เอาไปยืนโรงก็หมายความว่า ขังแพะขังแกะในคอกแล้วก็ตัดกระถิน เอาหญ้าสับให้กินให้อาหารเสริม จากนั้นเจ้าของฟาร์มเจ้าของคอกก็ ออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปทำงานได้ตามปกติครับ อันนี้ก็เป็นความคิดของท่านหนึ่งที่เราเล่าสู่กันฟังครับ จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะครับ ทางชีลองฟาร์มก็ว่าเลี้ยงยากอยู่ครับ เลี้ยงยากเพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนฝนตกบ่อยๆ ตกทีๆ แพะแกะมักจะป่วยแล้วก็ตายครับ ตายบ่อยมาก และอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้าหนาวครับ ถ้าอากาศหนาวจัดแพะแกะก็จะมีโอกาสป่วยครับ ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ โรคพยาธิเบื้องต้นครับ ก็จะเป็นปัญหาอีกครั้งหนึ่งครับ โดยการเลี้ยงแพะแกะนั้นแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับ 3ประเภทที่จะเราเล่าสู่กันฟังในวันนี้ก็คือ การเลี้ยงแพะแบบ ขังโรงหรือว่ายืนโรงครับ ขังในคอกเลยครับ ให้กินให้อาหาร ให้นอน อยู่ในคอกในฟาร์มเลย ไม่ให้ลงดิน ไม่ให้เดิน ก็ประมาณนี้ครับ เป็นการยืนโรงหรือว่าแพะขังคอกแกะขังคอก ส่วนการเลี้ยงที่2คือ เลี้ยงแบบไล่ทุ่งครับ การเลี้ยงแบบไล่ทุ่งก็คือปล่อยแพะปล่อยแกะไปเลี้ยงครับ เลี้ยงกินหญ้ากินใบไม้ตามทุ่งไร่ทุ่งนา อย่างเช่นชีลองฟาร์มก็เหมือนกันครับ เราเลี้ยงแบบไล่ทุ่งครับ ปล่อยให้ไปกินหญ้ากินใบไม้เองตามธรรมชาติครับ แต่มีข้อเสียก็คือ โอกาสที่แพะแกะจะกินไข่พยาธิเข้าไป ไข่พยาธิที่นี้ก็คือ จะไปวางไว้ที่ใบไม้ครับ ใบหญ้าด้วยครับวางไว้ใบไม้ใบหญ้าแล้วถ้าแพะแกะกินเข้าไปก็จะ มีปัญหาครับ พยาธิก็จะไปฟักตัว ในระยะประมาณ21วันจะฟักตัว แตกจากไข่ออกเป็นตัวแล้วก็ไปทำลายหรือว่าไปดูดซึมแร่ธาตุอาหารสำหรับแพะสำหรับแกะ ทำให้แพะแกะป่วย เจ็บออดแอดหรือผอมแห้งแรงน้อยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนการเลี้ยงที่3ก็คือการเลี้ยงกึ่ง ขังและกึ่งปล่อยครับ การเลี้ยงแบบกึ่งขังและกึ่งปล่อย ก็หมายความว่า ขังคอกครับขังคอกไว้แล้ว ต่อมาก็ ปล่อยไปเลี้ยงครับ ช่วงเช้าหรือช่วงสายครับ ขังคอกไว้ประมาณช่วงบ่ายก็ปล่อยไปเลี้ยงให้กินหญ้ากินใบไม้ ประมาณนี้นะครับ การเลี้ยงแพะแกะอีก3ประเภทที่เราแนะนำข้างต้นนะครับ โดยสรุปครับวันนี้ที่เรามาพูดคุย เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยาก สรุปก็คือ เลี้ยงยากครับ เลี้ยงยากในที่นี้ก็คือ มีโรคมีภัย ถ้าการจัดการด้านโรงเรือนจัดการด้านอาหาร หรือว่าการจัดการด้านน้ำประมาณนี้ครับ ถ้าไม่สะอาด ก็มีโอกาสทำให้ แพะแกะท้องอืดหรือติดเชื้อในกระเพาะอาหารหรือติดเชื้อในลำไส้ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นการเล่าสู่กันฟังโดยทางชีลองฟาร์มก็แชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมและสวัสดีครับ